ราศีที่ในช่วงนี้ รักเดือดมาก คิดถึงแฟนทั้งวัน ตัวติดกันตลอด ได้แก่ราศี พิจิกค่ะ ใครกำลังอาการหนักบ้างคะ แบบวูบวาบเหมือนจะเป็นไข้ ท้องไส้ปั่นป่วน ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าในช่วงนี้คุณได้รับอิทธิพลของดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวตัวแทนคนรักคู่ครองของคุณ โคจรมาจ๊ะเอ๋กับดาวพุธในราศีพิจิกพอดีเลยค่ะ บุรพาจารย์ทางโหราศาสตร์ท่านกล่าวไว้ว่า พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบา มักมัวเมา จนซมซาน เอะอะก็โทษดาวอีกแล้ว เอาเป็นว่าช่วงปลายปีอากาศกำลังเย็นลงแบบนี้ คุณจะวูบวาบไปบ้างก็ทำให้อุ่นขึ้นดีนะคะ หรือคุณจะชวนแฟนชวนคนรักของคุณไปพักผ่อนเปลี่ยนบรรยากาศเลือกที่อากาศเย็นๆนะคะ เติมไฟรักให้ไฟลุกรักเดือดกันไปเลยนะคะ จะได้อบอุ่น อากาศหนาวก็ไม่หนาวค่ะ ส่วนคนโสด ดาวพุธดาวศุกร์มาให้พลังแบบนี้ คุณจะเจอคนคุยแบบว่า กลางวันไม่ทัก ดึกๆ ส่งมารัวๆจนแชทแตก กลัวคุณจะไม่เห็นข้อความนะคะ แล้วก็จะเป็นข้อความประมาณว่า นอนหรือยังจ๊ะ คิดถึงจังเลย อยากเห็นหน้านะจ๊ะ อะไรทำนองนี้นะคะ เรียกว่าประเภทแชทสายเดี่ยวแชทร้อนค่ะ แล้วคุณก็จะแชทกันยันหว่าง คอลกันจนสายไหมซมซานแบตหมดกันไปเลยทีเดียวค่ะ เอ๊ะ ยังไง อันนี้เรียกว่าเอาที่สบายใจเลยนะคะ แต่ใครก็ตามที่เข้าหาคุณในแนวนี้ คุณจะต้องดูให้ดีๆด้วยนะคะ เช็คให้มั่นใจ เพราะส่วนใหญ่คนที่มาคุยในแนวนี้ แรกๆคึกคัก ตอนจบไปโหนกระแสค่ะ ใครที่ได้รับชมคลิปนี้ ถ้าคุณมีเพื่อนเป็นชาวลัคนาพิจิก อย่าลืมแชร์ไปให้เขารู้ตัวด้วยนะคะ ว่าสถานการณ์ความรักของเขาในช่วงปลายปี มันจะเป็นประมาณนี้แหละ เรื่องเพื่อนก็เหมือนเรื่องคุณนะคะ คุณจะรู้คนเดียวไม่ได้ มีอะไรดีๆ ต้องบอกเพื่อนด้วยค่ะ